สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็นชาทูโทนนะ ก็คือเป็นส่วนของชาแดงและชาเขียวในแก้วเดียวกันนะคะเพื่อนๆขนาดแก้ว 20-22 ออนซ์นะ เมื่อสักครู่นะคะป้าใส่ผงชาแดงไปแล้วนะคะ ใส่ที่ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ เราใส่ทั้ง2ตัวเท่ากันเลยนะคะ ชาแดงชาเขียวนะ ตามด้วยน้ำร้อน 75 ml ค่ะ ทั้ง2ชาเท่ากันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเล่มสูตรนะ ก็ทักทายสอบถามป้าก็มาได้นะคะ ป้าแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงเครื่องปั่นก็ทักทายกันมาได้ค่ะ เราทำการใส่น้ำร้อนแล้วนะคะ แล้วป้าก็จะชงๆนะคะ ชงๆยกๆแบบนี้ไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆประมาณ 3 นาทีนะ สูตรนี้ป้าจะไม่ได้ใส่ครีมเทียมและน้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ความหวานจากนมข้นหวานแล้วก็ความมันจากนมข้นจืด หรือถ้าใครมีครีมเหลวนะคะ ก็ใช้ครีมเหลวมาใส่ได้เลยนะ เมนูนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนชอบชานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้จะทานชาอะไรดีก็จัดไปทั้ง2ชาเลยนะ ทั้งชาเขียวและชาแดงค่ะ หรือเรียกว่าชาสองใจก็ไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราพักชาแล้วก็ชงๆยกๆแบบนี้สักครู่หนึ่งเราก็สกัดชาได้เลยนะคะ เมื่อเราสกัดชาได้แล้วนะคะ ส่วนผสมต่อไปตัวนี้จะเป็นชั้นที่1นะคะเพื่อนๆ เราใส่นมข้นหวานไปที่ 30 ml ค่ะ สำหรับชั้นที่1นี้นะคะ เพื่อนๆจะสลับกันก็ได้นะคะ อยากได้เป็นชาตัวไหนเป็นชั้นที่1 อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 15 ml หรือใครมีครีมเหลวนะคะ ใช้ครีมเหลวที่ 15 ml เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของชั้นแรกเราก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันรอไว้เลยค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของชั้นที่2นะคะเพื่อนๆ ชั้นที่2เราใส่แค่นมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 30 ml ค่ะ หรือว่าใครมีครีมเหลวก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ ส่วนของชั้นที่2มีเท่านี้นะคะ ส่วนผสมมีแค่ชากับนมข้นจืดนะคะ เราต้องการความเบาของน้ำนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นชั้นนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เราใส่ตัวน้ำชาชั้นที่1นะคะ ลงไปก่อนได้เลย ป้าทำชาเขียวเป็นชั้นที่1นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งสามารถใส่ไปให้เต็มแก้วได้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ให้ล้นๆแก้วนิดนึงค่ะ เวลาเราเทชาจะได้เต็มพอดีนะ โอเคค่ะ น้ำแข็งเราเรียบร้อยแล้ว เราก็เทส่วนของชั้นที่2ลงไปได้เลยนะ นี่เลยค่ะ เราจะเห็นเป็น2ชั้นแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลย ชาสองใจเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ